นักเรียนมัธยมศึกษาม .หก นะครับ นักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์มัธยมศึกษานะครับ นักเรียนมาเลือกเอกสารบทเรียนทางการศึกษาม .หก นะครับทำการเปิดนะครับ คลิกเมาส์ข้างขวาเพื่อเปิดลิงก์ในแท็กใหม่นะครับ จะได้แท็กใหม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ นะครับ คลิกนะครับ จะเป็นเอกสารบทเรียนทางการศึกษานะครับม .หก นะครับ นักเรียนมาดูนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ นักเรียนมาดูนวัตกรรมนะครับ การพัฒนาโครงงานคอมพิวเตอร์ประยุกต์ทางด้านธุรกิจม .หก นะครับ นักเรียนเปิดตรงนี้ดูก่อนนะครับ เพื่อศึกษารายละเอียดต่างๆนะครับ เมื่อนักเรียนเปิดดูรายละเอียดต่างๆแล้วนะครับ ให้มาคลิกข้อที่เจ็ดนะครับ การพัฒนาโครงงานคอมพิวเตอร์ประยุกต์ทางด้านธุรกิจนะครับ ข้อที่เจ็ดเนี่ย รวบรวมเอกสารนะครับ จากเว็บไซต์ต่างๆ มาทำเป็นหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษานะครับ นักเรียนคลิกขึ้นมานะครับ จะได้หนังสือหนึ่งเล่มขึ้นมา นักเรียนอ่านหน้าแรกให้เข้าใจก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจหน้าแรกแล้วนะครับ ก็เปิดหน้าถัดไปนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ รวบรวมจากเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษานะครับ นักเรียนเปิดอ่านให้เข้าใจนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ มีความสะดวกนะครับ และรวดเร็วนะครับ สามารถศึกษานะครับ และประหยัดเวลานะครับ นักเรียนสามารถเรียนรู้ไป นะครับ ถ้าจะกลับไปหน้าเดิมนะครับ นักเรียนก็คลิกกลับมาอีกหน้าหนึ่งได้นะครับ กลับมาหน้าปัจจุบันหน้าเดิมนะครับ นี่คือหนังสือเรียนนะครับ เพื่อนักเรียนเข้าใจนะครับ การผลิตหนังสือเล่มนี้นะครับ จะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจนะครับ ในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อช่วยพัฒนาผู้เรียนนะครับ สามารถเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ในแต่ละหน้านะครับ เป็นการประหยัดเวลานะครับ และมีความสะดวกและรวดเร็ว นะครับ ในการเรียนในระบบเว็บไซต์นะครับ